ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Seven Knight Rebirth นะครับ วันนี้มาพูดถึงผ่านด่านเอ่อสิบ สิบสี่ สี่สิบ จบเพื่ออะไรครับ จบเพื่อเราไปเล่นโหมดฝันร้ายนะครับ อันนี้สำหรับคนถามมาว่าเออสายฟรีถ้าเกิดจะเล่นโหมดฝันร้ายเนี่ยต้องทำไงนะครับ ก็คืออันดับแรกต้องเล่นจบให้ได้นะครับ คือบทที่สิบสี่ เอ่อห้าสิบเลยนี่หว่า สิบสี่ ห้าสิบนะครับ ซึ่งด่านที่หมีจบเนี่ยหมีใช้ตัวละครตามนี้เลยครับ เผื่อใครจะเอาไปเล่นก็สามารถเอาไปเล่นได้ครับ ทีมนี้จบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอีวานเนี่ยเอามาลงเฉพาะตอนเจอบอสที่แบบเรายืนไม่ได้ รู้สึกสู้บอสมันสี่ wave ครับ มันเป็นเบนสี่ตัว มันจะยื้อมากเลยก็เลยเอาอีวานมาสร้างโล่ครับ เอ่อ แต่ถ้าเกิดเป็นด่านปกติทั่วไปหมีจะเอาเอสมาลงนะ เพราะว่าเอามาลดป้องกันให้แทโอสับนะครับ
อยากลองดีก็เข้ามา
แล้วก็ ถ้าเกิดสมมติไม่ตึงมาก ปกติด่านทั่วไปหมีเอาแค่นี้จบหมดเลยเนี่ย เนี่ยหมีเอาแค่นี้จริงๆ
สูงสัก และสง่างาม
แต่ถ้าเกิดสมมติไปเจอบอสที่แบบเรายืนไม่ได้ก็อย่างที่บอกครับ ก็ต้องใช้พลังของอีวานพระเอกนะครับผม อีวาน อีวานคุงนี่เลยชวบ
ออกไปประจนภัยกันไหม อยากลองดีก็เข้ามา
อืม แล้วก็เอสแต่ถ้าเกิดแบบ เอ่อ ด่านที่มันตึงๆมากๆก็ใช้เป็นส่วนฮิวสองครับ ยังไงก็ไม่ตาย เนี่ยใช้คารอน เพราะว่าคารอนเราไงเราต้องปั่นลงวัวอยู่แล้วครับ เนี่ยแค่นี้ยังไงก็ผ่าน
เจตจำนงของธรรมชาติจงอยู่กับข้า
จริงๆจะเล่นทีมนี้ผ่านทุกด่านเลยก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนนะครับ แต่ละตัวมีข้อดีอะไรบ้างสำหรับคนจะจบด่านเพื่อไปฝันร้ายสำหรับสายฟรีนะครับ อีวานมียกโล่แล้วก็บล็อกแรงครับ บล็อก บล็อก เอ่อ skill ของเขาเป็นบล็อกอยู่แล้ว ถ้าเราใส่เป็นเซตบล็อกมันก็กันเยอะอยู่แล้วครับเนี่ย ใส่เป็นเซตบล็อก เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอ่อ มีใส่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์นะ เอาเลือดเยอะๆหน่อย บางทีใส่เป็นบล็อกแล้วมันไม่บล็อก มันโดนตบบอสตบทีเดียวตายนะ เอาเลือดเยอะๆหน่อยประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปตัวที่สองลีน่าเดี๋ยวบอกของใส่ไปเลยนะครับ เออมีใส่เป็นเซตโล่นะ แต่ถ้าจะให้ดีใส่บล็อก ใส่บล็อกเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นเลย อันนี้หมีใส่เป็นเซตป้องกันแต่ว่า เอช พี เปอร์เซ็นต์หมดเลย ถ้าจะเอาฮิวแรงๆแบบสุดโต่งเลยต้องไปใส่เซตมังกรฮิวนะครับ แต่หมีมองว่าหลังๆมันตบแรงมากให้ใส่เป็นเซตบล็อกดีกว่า อันนี้ใส่ป้องกันไปก่อนไม่เป็นไร แค่นี้มันก็ยืนได้ไม่ตายแล้วแหละ อ่า ต่อไปในส่วนปาแทโอ เผื่อใครเอาไปเล่นก็ใส่ อ่า คือของหมีตอนนี้คีหมีเยอะอยู่แล้ว เห็นไหม เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หมีก็เลยใส่เพิ่มความเสียหาย critical นะครับ พยายามเน้นนะ ออฟรองคืออัตรา critical พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ โจมตีจุดอ่อน แล้วก็ damage critical หลักๆ เน้นออฟแค่นี้ครับ แต่บางอันหมีก็ แต่บางอันออฟหมีก็ไม่ดีนะ เนี่ยอย่างอันนี้ไม่ดีเลยครับ อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันแต่ใส่ไปก่อน เอ้ย อันนี้มีอัตราคีพอใช้ได้อยู่ เอ่อ เสื้อให้ใส่ออฟหลักเป็นพลังโจมตีทั้งหมดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ออฟรองก็อัตราคีคี damage โจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีจุดอ่อน ถ้ามันได้ขนาดนั้นก็จัดไปครับ อย่าลืมไปอัพทั้ง skill แทโอด้วยนะเนี่ยหมีหมีโชคดีเนี่ยอัพสอง skill มันลงสองกับสามเห็นปะ มันแรงมากนะครับ ถ้าเกิดสมมติอัพสองกับสามเนี่ยหมีฟาดทีหมื่นหมื่นแปดสองหมื่นเลยนะตอนนี้ จะต่างกันมากเลยนะครับ แล้วก็แทโอเพิ่งสมผสมตอนเช้าได้มาอีกตัวหนึ่ง ผสมสามดาวไปสี่ดาวเลยแหละ โชคดี อ่ะต่อไปเป็นส่วนคารอนนะครับ คารอนก็ คารอนให้ใส่เซตบล็อก แต่ว่าถ้าออฟหลักเนี่ยเอาโจมตี แต่ว่าหมีลงแล้วมันยืนไม่ได้หมีก็เลยใส่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ อันนี้แต่เพื่อนๆนะ มันฮิวแรงอยู่ที่โจมตีครับ แต่ถ้าเกิดใส่สี่ชิ้นนะใส่เป็นโจมตีได้ แต่ว่าถ้าสองชิ้นอย่างนี้ก็ใส่เป็น เอช พี ดีกว่า ไม่งั้นมันยืนไม่ได้นะ ด่านสิบห้า ฝันร้ายโดนทีสองทีตายนะครับ อ่ะต่อไปตัวแบบ พี วี อี ที่ดีต้นๆของเกมคือยูชินนะครับผมก็ใส่ในส่วนเซตคีย์เพราะว่าหมีเล่นเป็น damage นะ แต่ถ้าจะทำเซตจริงๆไปใส่เซต debuff ดีกว่า มันจะติดสายฟ้า แต่ว่าตอนนี้ยังยังเซตยังไม่พอครับ ก็เลยยังไม่ทำนะ ยูชินดียังไง โจมตีหมู่หมดเลยครับ มันจะมีโอกาสติดอัมพาตถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็บางทีโชคดีนะ ติดห้าเลยก็มีครับ แถมอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เล่นเลย เพราะนั้นเป็นตัว พี วี อี ที่ดีต้นๆของเกมแน่นอนนะครับ อีกท่าหนึ่งก็ติด stun เหมือนกันกิเลส เป็นตัวละคร พี วี อี ที่ควรปั้นด้วยประการทั้งปวงเลยเก่งจริง ถ้าเกิดเอามาคู่กับแทโอ เอ่อวิธีเล่นก็นี่ไงเนี่ยหมีเจ้าแทโอเปิดสอง skill เอ้ยไม่ไม่หมีเจ้าลีน่ามา buff โจมตีก่อนครับ แล้วก็แทโอฟาดสองทีมันก็จะตายหมดแล้ว ถ้าไม่ตายก็เอายูชิน เพราะว่าพอเราไป wave ที่สองเนี่ย skill มัน run ไม่ทันใช่ป่ะก็เอายูชินมาเปิดต่อครับ แค่นี้หลักๆการเล่นนะ ผ่านทุกด่านเล่นแค่นี้เองจบทุกอย่างจริงๆ ไม่ต้องมาทำอะไรมากมายเลยครับ ตัวละครแจกดันธาตุนี้ทางเกมมาแจกมาให้ส่วนใหญ่มีแจกให้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีทำอีกคลิปหนึ่งให้ผ่านผ่านดันตอนนี้หมีผ่านแปดเก้าแต่สิบยังไม่ผ่าน ใช้แค่ใช้แค่เอ่อไอ้นี่ตัวเดียวเลยครับปาร์ตปาร์ตคาร์ดอย่างเดียวตัวตัวนี้ตัวเดียวยิงทีเดียวตายหมด ปาร์ตคาร์ดมีไปไหนนี่ตัวนี้ตัวเดียวเลยครับเนี่ยปาร์ตคาร์ดทีเดียว
โลกอยู่ในกำมือข้า
ทั้งไฮด้าแล้วก็ดันแปดเก้าสิบตัวเดียวจบเลยครับ ไม่ต้องไปเอ่อทำอะไรมากมายนะประมาณนี้ เอ่อเดี๋ยวคำถามผู้เล่นอ่ะด่านที่คนชอบติดใช่ป่ะรู้สึกจะเป็น หมีจำไม่ได้แล้วว่ะ เก้าสิบ เก้าสิบห้าหรือเก้าสามสิบป่ะแล้วก็สิบห้าสามสิบเอ้ยสิบเอ็ดสามสิบป่ะที่มันจะเป็นพวกไอเนี้ยครับตัวแข็งอะลาเนียอะไรพวกเนี้ยทางแก้ลาเนียก็คือเอาลาเนียมาลงเหมือนกันครับ
ออกไปผจญภัยกันไหม
แต่หมีไม่ได้เอาแต่ว่าหมีไม่ได้เอาลาเนียมาลงนะ เอาง่ายๆเดี๋ยวพูดสรุปเลย <coughs> ตัวถ้าสมมุติมันแช่แข็งเราเอาลาเนียมาครับ ลาเนียมีอยู่ไหนวะ นี่ครับลาเนียเนี่ยเนี่ยตัวนี้ลาเนีย ถ้าเกิดเราไปเจอบอสที่เป็นลาเนียหรือบอสอะไรก็แล้วแต่ที่มันแข็งเอาลาเนียมาลงก็ใส่ของถึกๆหน่อยให้มันไม่ตาย ถ้าลาเนียยืนเราจะไม่ติดแข็งครับ ต่อไปเป็นส่วนพวกตัวเดทพวกเบนอะไรพวกเนี้ยให้ใส่ลีโอครับนี่ลีโอเสือตัวนี้นี่แค่นี้เอง ส่วนใหญ่มันก็จะมีอยู่แค่นี้หลักๆคือ damage เพื่อนๆถึง ถ้า damage ถึงก็เล่นผ่านง่ายแค่นั้นเองครับ หลักๆมีแค่นี้จริงๆ เนี่ยตัวตัวผ่านก็ตัวผ่านให้เครดิตเลยแทโอเบอร์หนึ่งเลย damage ลองมาคือยูจีนสองตัวเนี้ย แล้วก็ตัว heal บวกบวก buff โจมตีคือลีน่าแล้วก็ตัวแทงที่ดีที่สุดของสายฟรีคืออีวาน แต่รูดี้ดีกว่าแต่รูดี้เปิดยากครับ ตัดไปได้เลย ก็หลักๆมีแค่นี้สำหรับการผ่าน แต่ปกตินะหมีไม่ได้ใช้ตัวพวกนี้เลยหมีเน้นเอายูชินตัวเดียวเลยครับ ก็ถ้าเกิดสมมุติเราเข้าไปเจอบอสที่มันแบบมีติดท่าสถานะกวนประสาทใช่ปะให้เอายูชินเนี่ยเอา skill หมาใส่เลยครับ เน้นให้บอสติดสถานะ ถ้าเกิดบอสติดสถานะก็ไม่ได้เล่นก็จบแล้ว แต่ถ้าเกิดบอสไม่ติดก็รีไปเรื่อยๆ อันนี้แค่ลับของหมีจบแน่นอน สิบสี่ห้าสิบ ขึ้นฝันร้ายแน่นอนนะครับ ลองไปเล่นดูแล้วกันเอาต่อไปเป็นส่วนด่านฝันร้ายนะครับ พี่หมีอย่างนี้สายฟรีทำสองทีมตอนนี้โผเปิดป้ายอนฮีไม่ได้ผมเล่นไม่ได้เลยทำไงใช่ไหมครับหมีไปเปิดกล้าหาญมาเรียบร้อยแล้วลองให้ดูเรียบร้อยแล้ว หลังจากจบเสร็จเนี่ยมันจะเปิด map ใหม่มาเป็นสิบห้าสองไอ้ไอ้นี่เล่นผ่านด่านปกติทั่วไปแล้วไม่มีปัญหาเลยอ่ะเดี๋ยวหมีเล่นด่านใหม่ให้ดู เอ่ออันนี้ด่านมันง่ายครับ เอาตัว
อยากลองดีก็เข้ามา
เพิ่ม damage ลดดาเอ่อเพิ่มจุดอ่อนมาดีกว่าครับ ตีแป๊บเดียวก็ตายอยู่แล้วเนี่ยหลักๆก็แค่เนี้ยลุยครับอ่ะเดี๋ยวไปดูสองด่านแล้วเดี๋ยวบอกฝันร้ายทำทีมยังไงสำหรับสายฟรีนะไม่ต้องเติมเยอะ ถ้าเป็นป้ายอนฮีต้องสามตัวยากครับสายฟรีต้องใช้เวลาเออเนี่ย buff โจมตีก่อนเห็นไหมแล้วเดี๋ยวลีน่าแล้วเดี๋ยวก็ป่าแทโอจัดหนักเลยครับ นี่ป่าฟ้าธรรมดาแปดพันเอาไปวิชาดาบสามพันโลกเอ้ยความมันตายตั้งแต่ฮิตแรกมันมาสองฮิตนะสองหมื่นวิชาดาบสามพันโลกโอ้ยครับสองหมื่นหมื่นห้าตายหมดเป็นไงป๋าอย่างระโหด
พยายามขึ้นอีกหน่อยก็แล้วกัน
นี่ไม่ ซี หก นะ ถ้า ซี หก จะถ้าสร้าง ซี หก ก็เอาของ critical rate ออกให้หมดใส่แต่ crit damage attack เปอร์เซ็นต์โจมตีจุดอ่อนแค่นี้โคตรแรงแรงกว่านี้ประมาณอีกเท่าหนึ่งก็ใช้ทีมแค่นี้แหละครับ เอาราเชลมาเพิ่มจุดอ่อน เพิ่มเพิ่ม damage นะ แล้วก็เอสมาลดป้องกันลีน่า buff โจมตีทุกอย่างพร้อมผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะต่อไปเราไปดูส่วนทีมฝันร้ายนะครับอันนี้คนถามบอกว่าโหบีบีครับอย่างงี้ใครจะไปปั้นป้ายอนฮีได้ใช่ไหมล่ะ ก็เอาหารกล้ามาเลยหมีลองแล้ว แต่แต่กล้าหาญหมีตอนนี้ของยังไม่แน่นนะ ยังยังมีแบ่งตัวทำไม่ทันบอกตรงๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝันร้ายครับฝันร้าย ตอนนี้ก็ฝันร้ายอยู่มีนี่ตอนหกโมงนี่หมียังไม่ได้นอนเลยนะเนี่ยหมีต้องเล่นเกมอื่นด้วยเหนื่อย ไม่ได้เล่นเกมเดียวนะอ่ะต่อไปเป็นฝันร้ายเห็นไหมครับมันจะทำสองทีมหมีหมีใช้ทีมนี้เผื่อใครจะจัดทีมก็สามารถทำได้แบ่งสองทีมเรียบร้อยแล้ว ถามว่ากล้าหาญแบกได้ไหมแบกได้เนี่ยหมีของกากๆอยู่เลยนะ ถ้าเกิดสมมติหมีทำของแน่ๆแบบแทโอน่าจะไหว damage อาจจะไม่เท่าป่าแทโอแต่คือแรงครับ แล้วก็เป็น skill หมู่โดนทุกตัวแล้วไม่ต้องไปปลด C มากด้วยแต่ปลดก็ยิ่งเก่ง แต่ถ้าเป็นป้ายอนฮีต้อง ซี สองก็คือสามตัวหมีคิดว่าสายฟรีอาจจะลำบากก็ตามนี้เลยเลนจริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เอาเป็นตัวลดป้องกันแต่หมีไม่มีตอนนี้คิดไม่ออก เอ๊ะลูรี่มันบวกสายกายภาพบอกว่าหมีจำไม่ได้ อ๋อ เพิ่มเวท เวรกรรมจบเลย หาตัวที่มันแบบ เอ่อ บวกทีมกายภาพอะครับ กันพิษไม่เกี่ยวเลย อันนี้ไปลงไฮด้าครับ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีตัวอะไรที่ช่วยได้ ก็เนี่ยแหละ หมีก็ใช้ทีมนี้หมีก็ผ่าน จริงๆอ่ะจะเอาเอสกับ เอ่อ ราเชลอ่ะ ไปอยู่กับแทโอ แต่แทโอมันแบกสอง skill ตายหมดอยู่แล้วไง ก็เลยคิดว่าเอามาช่วยฐานกล้าดีกว่า เพราะตอนนี้เออกล้าหาญของยังไม่แน่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือจะผ่านผ่านฝันร้ายในการฟาร์มเนี่ย เพื่อนๆต้องปลด skill ด้วยนะ สองกับสามเนี่ยสำคัญมากครับ damage มันบวกเยอะ เขาไม่ปลดแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยต้องฟาร์มวัวสิบ เจ็ดถึงสิบ เพราะว่าเราต้องเอาของหกดาวมาใส่แล้วตีบวกสิบห้า คัด off นิดนึงด้วย ตอนนี้ของกากอยู่ก็เลยแบบเหนื่อย ก็ประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวไปเล่นให้ดูตาหนึ่งด่านหนึ่งอ่ะเราสามารถตั้งแผนได้นะครับ สองแผน อ่า เสร็จแล้วก็ตั้ง skill ครับ อ่า หมีก็ตั้งตามนี้เหมือนเดิม ส่วนกล้าหาญอาจจะเหนื่อยนิดสักนิดนึง ก็เลยต้องเอายูชินมาช่วย แต่ก็ช่วยได้เยอะนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนการเล่นครับ ไหว อันเนี้ยหมีดูแล้วหมีไหว เพราะว่าขนาดของกากยังไม่ได้แบบอัพ skill มันยังแบบเอาตายได้อยู่เลย เออ ซึ่งฝันร้าย อ่ะ มันใบ้กูเหรอ อ๋อ มันตกใจนะครับ ซึ่งฝันร้ายเนี่ย มอนจะเก่งกว่าด่านธรรมดามากครับ ใช้คำว่าใหม่นะ ฟัน เจ็ดพัน ลดกระติกนึง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะอะไร เพราะว่าเราคือป๋าเทโอ วิชาดาบฟ้าบงพระจันทร์ เอ้ย วับเอาไปก่อนเลยครับ สองหมื่น โหเนี่ยลดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ มอนมันเก่ง เรามีอีวานอยู่ครับ ไม่เป็นไร เรียกแขก เอาแบ็คโรสมา buff โจมตีให้แทโอได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เนี่ย skill แรกอะแต่ต้อง ซี หก นะ ซี หก มันจะ attack โจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมีทำไว้ตอนวงวัว อ้าว ทำไมลีน่าไปฮิววะ อ๋อ อัตโนมัติใช่ไหม ไม่เป็นไร เออ จริงๆเอาเลมายิงก็ตายนะ หมีลืมกดเลย เออ เลยิงก็ตายแล้ว นั่นแหละ เอามาหมุน skill คู่กับแทโอครับ ก็ตายอยู่ เออ นี่ สามสี่พัน เอาเรื่องเหมือนกันนะเล จริงๆหมียังไม่ได้ลองเอาเลไปอยู่ข้างหลังทีมสอง อาจจะผ่านได้ด้วยนะ เออ มันก็แรงอยู่ มันกดตั้ง สี่เจ็ด แล้วอะ อ่ะ ต่อไปส่วนหากล้าหาจ้ามวยไทยแม่ไม้ นี่นายขนมต้ม หกเจ็ดพัน อย่างที่บอกของไม่แน่นนะ เราไม่ปลด skill ถ้าเราปลด skill ของแน่นก็น่าจะพอๆแถว ไม่ ไม่ขนาดแทโอ แต่ก็แรง หมีคิดว่านะ นะ อย่างน้อยมันโดนทุกเป้าครับ แต่ไม่แรงมาก แต่ก็ผ่าน เรามียูชินช่วยครับ ไม่ต้องห่วง โอ้โห มอนมันตบกา <laughs> มวยไทยเกือบตายเลยว่ะ เดี๋ยว ตายนี่เขินเลยนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่เรามีอยู่เห็นนะ ยูชินดีมากเห็นไหม ยิงที stun ไปตั้งสี่ตัวนะ ช่วยได้โคตรๆอ่ะ ยูชินนี่บอกเลย พี วี อี เอ๊ะ stun หมดเลย ขั้นเทพ ไอ้เหี้ยอย่ายิงกล้าหาญนะ กูเขินเลยนะเนี่ย ตายจริง คารอนฮิวหน่อยครับ เพื่อนจะตายแล้ว อื้อ ได้เลย นี่ ฮิวแรงครับ ราเชลต้องปิด job นะครับ นี่แหละ เดี๋ยวหมีต้องไปทำของกล้าหาญอีก ให้ ให้พอๆแทโอหน่อย แล้วก็อัพ skill ก็น่าจะเล่นได้นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสรุปกล้าหาญฝันร้ายได้ไหมได้ครับ ลองเรียบร้อยแล้วเนี่ย อันนี้ได้แน่นอน ขนาดของไม่ค่อยแน่นนะ ของแค่สี่ห้าดาวเองนะครับ แล้วก็วนกล้าหาญไปอีกรอบน่าจะตายหมดแล้วแหละ อื้อ มวยไม้มวยไทยนะขนมต้มนี่ไงจ่าพลงยีและยีลำครับผมต้มยำกุ้งรู้จักเปล่าช้างกูอยู่ไหนเอ้ยไม่ใช่คนละเรื่องนะไม่ใช่นี่เรากล้าหาญเราไม่ใช่ <laughs> ย้ายไอ้เงี้ยศอกมัดเข่าหกพันหกเออ กูชิงช่วยกูว่ากล้าหาญตายแน่เลยว่ะแม่ไม้มวยไทยกู <laughs> ช็อตไปก่อนแล้วกันนี่ไงไอ้เชี่ยไม่ไม่ติดสวยแล้วครับอย่างงี้ไม่ติดมาครับเรามีอีกท่าหนึ่งครับยูชินแต่จริงๆเพื่อจะเอายูชินไปอยู่ข้างหลัง damage ก็แรงอยู่นะเออนะผ่านอยู่ผ่านอยู่
จงเงี่ยหูฟังเสียงจากธรรมชาติ
เออเอาเรื่องเพราะนั้นปั้นได้เลยครับ ข้อดีของการฟาร์มฝันร้ายเห็นมาตาหนึ่งได้ตั้งหมื่นสามเนี่ยเออแล้วส่วนใหญ่มอนจะออกแต่สามสี่ดาวแล้วก็มีในส่วนประดับแต่ว่าถ้าดับตอนนี้ประดับก็สองสามดาวต้องไปตั้งแต่เจ็ดหนึ่งขึ้นไปครับ เจ็ดหนึ่งสิบสี่หนึ่งอีกนานน่ะเอาเอาง่ายๆตอนนี้ทำตัวแบกสองทีมที่เป็น damage แรงๆแต่ถ้าแทโอเนี่ยตัดไปได้เลยถ้าเกิด ซี หก มันฟาดแรงกว่านี้เกือบเท่าแทโอมันแบกได้ตีหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยแหละอีกทีมหนึ่งเนี่ยแหละปกติถ้าหมีเล่นเซฟนอกจะเป็นยอนฮีตอนนั้นหมีเล่นอะ C ตอนนั้นยอนฮีหมี ซี หก มั้ง แต่มันฟาร์มตั้งแต่ ซี สอง แต่ ซี หก ยิ่งแรงแต่กล้าหาญนี่ก็แรงนะถือว่าแรงมากนะครับก็ลองไปทำทีมดูประมาณนี้จบเรียบร้อยสำหรับทีมฝันร้าย ข้อดีก็คือเห็นไหมถ้าเราผ่านไปถึงเจ็ดสิบห้าเห็นไหมมันจะมีประดับให้สุ่มด้วยนะครับออกสี่ดาวด้วยเอาเรื่องเผื่อเพื่อนๆโชคดีได้ทองก็หวานเจี๊ยบประมาณนี้ อ่ะเรียบร้อยนะครับผมสำหรับคนที่ถามว่าเออทีมสายฟรีจบด่านธรรมดายังไงลองปั้นตัวตามเหยียดเลยจบแน่นอนแล้วก็ฝันร้ายใช้กล้าหาญได้อ้าวมันรีมันรีพอดีเลยว่ะโอเคได้ได้ของพอดีเลยครับ เกมนี้รีตอนเจ็ดโมงนะโอ้โหขายอะไรขนาดนี้ไม่ซื้อเราสายฟรีเราไปซื้ออะไรของพวกนี้ไม่ซื้อ
มีข่าวดีเพียบเลยค่ะ
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะยินดีต้อนรับจ้า
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวหมีขออนุญาตไปเปิดตรงนี้มันจะการันตีแล้วเผื่อหมีได้ตัวดีๆก่อนนอน ใช่ครับผมต้องการใช้รูบี้
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
แต่หมีแนะนำว่าถ้าเราเปิดกล้าหาญแล้วตรงนี้เรามีตัวพอแล้วเราไปเปิดแทโอให้ ซี หก ก่อนครับแล้วชีวิตจะสบาย เสร็จแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนถ้ากล้าหาญฟาร์มได้เออ ใครวะขอแบบแจ่มๆสักตัวหนึ่ง ลีน่าเออโอเคลีน่าถือว่าโอเคครับลีน่าใช้ทุกคอนเทนต์อยู่แล้วลีน่าต้องปลด ซี สอง เออถ้าปลด ซี สอง เก่ง
อ่อนหัดเสียจิต
แต่เราจะได้แทโอวะ <laughs> หวังมากไปหรือว่าบิสกิตก็เนี่ยทุกวันนี้บิสกิตยังไม่ได้เลยเขินมากเลยตอนเนี้ย เขินทุกทีเวลาคนทักเข้ามาพี่ครับผมรีไอดีได้บิสกิตตัวแรกเลยครับพี่โอ้โหจี๊ดเลยก็บอกแล้วให้รีหาเนี่ยมันดีจริงๆเห็นป่ะอย่าไปมองเฮ้ยเดี๋ยวบางคนก็บอกเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้โอ้เชื่อหมีเถอะระหว่างเรารีเราเราเล่นได้เลยดีกว่าไหมไม่ต้องไปเสี่ยง
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
เพราะว่าเสี่ยงมันออกยากนะเพื่อนๆมันไม่ได้แบบได้ชัวร์ๆหมีจะทำอะไรลีน่าใช่ป่ะโอเค ค่ะ ซี สอง ก็ที่เพิ่ง ซี หนึ่ง
ฉันจะปลุกเสียงสะท้อนในใจคุณเองค่ะ
ถ้า ซี สอง นี่สบายเลยครับ เนี่ย เพิ่มต้านทานนะครับ ปริมาณดูดซับโล่มีโล่ให้ด้วย โอ้โห โคตรเจ๋งเลย เรียบจะดีว่าจะดีกว่านี้เยอะประมาณนี้นะครับ
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
อ่ะโอเคครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้สำหรับ Seven Knights Rebirth นะครับ
สวัสดี
ก็มีล็อกลิสต์ตามนี้อยู่ แต่ถ้าเกิดมีบิสกิตมีอาจจะเอาแค่ ซี ศูนย์ พอแล้ว มีจะเป็นเน้นแทโอมากกว่า อย่างจริงอยากได้ยอนฮีนะ แต่ว่าโอ้โหเห็น rate อย่างนี้แล้วช้ำใจว่ะ ถ้าเปิดถ้าถ้า rate เป็นอย่างนี้พูดจริงๆนะ ถ้าเกิดตัวหลักเราผ่านดันผ่านอะไรจบหมดแล้วนะ หมีว่าไปลงตู้แทโอให้ ซี หก ก่อน แล้วก็ค่อยไปเปิดกล้าหาญต่อก็ได้ครับ ถ้าใครจะทำกล้าหาญ ซี หก โหดนะ เดี๋ยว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 ไปดูให้ยังไม่ได้ดูนะ แต่แต่แต่รู้ว่ามันมันปลดมันโหดอยู่แล้วแหละ ไอตัว limited พวกเนี้ย
เพื่อความยุติธรรม
ขออนุญาตดู อืม โจมตี นี่ ซี สอง ก็น่าจะเก่งมากแล้วเนี่ย โห ซี สอง ได้เหมือนได้พลังโจมตีมาฟรีๆเลยอ่ะ เป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอเนี่ย โห ถือว่าเจ๋งอ่ะ เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ สามสอง ซี สอง ก็คือโคตรเก่งแล้วเนี่ย ได้โจมตีขึ้นอีกบางสงสัยต้องไปปลด ซี สอง จริงนะเนี่ย ถ้าเกิดเราจะทำกล้าหาญไปแบบไปแบกทีมสองอ่ะ damage มันต้องพอหน่อยนะครับ แล้วถ้า ซี หก ล่ะ ซี หก นี่ เพิ่มปริมาณกายภาพ อ๋อ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย เพิ่มปริมาณความเสียหายที่สร้าง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ก็เอาง่ายๆ ซี สอง ได้ damage เพิ่มขึ้นอยู่ที่ เอ่อ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เพิ่มพลังโจมตี สามสิบสาม แต่ว่าถ้าเกิดเป็น ซี หก จะได้ปริมาณ damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบสาม โห ถือว่าปลดแล้วแรงมากเลยนะ อันเนี้ย อัน อันเนี้ยหมีดูจาก skill แล้ว ยังไงก็ฟาร์มฝันร้ายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องยอนฮีแล้ว เนี่ยไปเล่นกล้าหาญเลย แถมกิมทีมกายภาพก็เอาไปลงคู่กับแทโอทำทีมได้ อย่างเช่นเราก็ไปลงเอสก็ได้ใช่ปะ ไปคู่กันได้ใช่ปะ ลาเชลก็ได้เห็นปะ หรือว่าจะไปใส่ไอรีนกับเดลโลนก็ได้ครับ พวก เอ่อ บวกโจมตีกายภาพ ก็อาจจะทำทีมกายภาพแบบทรงไปมีประสิทธิภาพ ไม่ต้องไปเล่นทีมเวทแล้วแหละ หมีว่าอย่างเงี้ย ถ้าไปเล่นทีมเวทก็ต้องแบบ โอ้โห เริ่มใหม่หมดเลยไม่ไหวว่ะ ทีมเวทใช่ไหม เอาแบบเก่งๆเลยก็
ยินดีต้อนรับจ้า
อันนี้เผื่อใครจะทำนะ เพื่อนๆจะต้องไปเปิดใครครับ นี่ เมลคี นี่ ต้องไปเปิดเมลคี นี่ เมลคี เมลคีต้อง ซี สอง ซ้ำสามตัว <laughs> ยอนฮีต้องสามตัวนะ ต้อง ซี สอง แล้วก็ไม่พอครับ ถ้าจะเอาเทพอีกต้องเอาลินให้ ซี หก สามตัวเนี้ย แล้วก็ยูชิน เนี่ย พ่อรูปหล่อเนี่ย อันเนี้ยปลด ซี หก เลยเก่งมาก อันเนี้ยมันมาหาทีมเวทสี่ตัวที่เขานิยมเล่นกันนะ เผื่อใครจะเล่นนะครับ จริง ตอนนี้วัวผ่านเอสปาด้าไม่ต้องเอาแล้วมั้งเนี่ย เออ เอาดีน่าแล้วก็ยูชินอย่างงี้ดีกว่า ถ้าเน้นผ่านด่านหมีว่านะ เออ เอสปาด้าจริงๆแค่วัวสิบก็เพียงพอแล้ว เอาจริงๆอ่ะ อ่ะโอเคครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้สำหรับ Seven Knights Rebirth นะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ